แดดดีมากครับวันนี้ แดดแรงจ้าเลยบ่ายโมงพอดี โมบายผมกำลังตีด่วน เพื่อไปเก็บงานกู้งาน อันนี้มุ่งหน้าสู่ บึงกาฬนะครับไปทางพลพิสัยนั่นแหละ เพิ่งออกจากหนองคาย ตอนผมเดินทางเนี่ยผมสบายใจที่สุด เป็นมีเวลานั่งเล่นโทรศัพท์ เพราะ ระดับป๋าครับ ขั้นเทพ มือรถพ่วงนะครับเนี่ย มืออาชีพเลยนะขับรถพ่วงรถ บรรทุก มาตั้งแต่หนุ่ม ตอนนี้แกหกสิบแล้วแกได้เงินแสนแล้ว โบนัสแสนหนึ่งแล้วก็แกก็มา เป็นช่างครับ เลิกขับรถ ใจเย็นไม่ต้องห่วง นี่นี่จะเข้าถึงโรงเหล้านะครับอรุโนไทย เทพอรุโนไทย โรงเหล้าที่หนองคายนั่นแหละ มันกำลังสร้างอะไรไม่รู้ตอนนี้
โรงไฟฟ้า
ฮะ
โรงไฟฟ้า
อ๋อโรงไฟฟ้า
มาจากฝั่งลาวมาพักตรงนี้
อ๋อโรงไฟฟ้าจากลาวมา standby อยู่นี่ อ๋อ นี่แหละครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดดูเอานะครับนี่แหละโรงผลิตเหล้า เทพอรุโนไทยประจำจังหวัดหนองคายแล้วนะ เหล้าขาวนะ รู้สึกว่าอยู่ที่สุรินทร์ก็มีอีกที่หนึ่งบางยี่ขันอีกที่หนองคายก็นี่แหละครับเทพอรุโนไทยนะครับ ผมสบาย เวลาเดินทางไปไหนมาไหนผมจะมีพนักงานขับรถให้ผม ไม่ต้องขับเองสบายมาก นอนนอนหลับก็ได้ ได้พักผ่อนก็ตอนเดินทางนี่แหละครับ ผมคิดว่าน่าจะถึงนะครับ ผมทำวิดีโอนี้ตั้งแต่ออกจากตัวเมืองหนองคายมา ผมจะให้ท่านได้เห็น บายพาส ที่มาจากทางหนองสองห้องที่เรื่องเรื่องเข้าเมืองหนองคายแล้วมาโผล่ตรงนี้นะครับเห็นไหม มาโผล่ตรงนี้นะครับ เขาทำสะพานข้ามนะครับนะ สะพานข้ามมาเลยล่ะตอหม้อเห็นไหม ตอหม้อสะพาน เลนเนี่ยไปลงนู่น หนองคายนะ หนองคายนะครับไม่ใช่จังหวัดหนองคายนะหนองคายจริงๆนั่นน่ะเขาทำสะพานข้ามนะครับ ทำสะพานลอยฟ้าข้ามหนองทั้งหนองอ่ะเป็นระยะทางเป็นกิโลสองกิโลอ่ะ ใหญ่มหายักษ์โครงการนี้ โอเคนะครับสามนาทีเพราะผมทำนานกว่านี้ไม่ได้ มันจะไม่ผ่านเพราะส่วนมากผมจะส่ง ผมจะส่งวิดีโอของผมเข้าทางเฟซครับให้เพื่อนเฟซผมได้ดู ถ้า YouTube ผมจะทำอีกแบบหนึ่งครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็ไปตัดต่อเอาอันนั้นผมส่ง YouTube ครับ M Mak นะครับ YouTube ผมเปลี่ยนชื่อแล้วพิมพ์ตัว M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  พิมพ์ใหญ่ เว้นวรรคแล้วก็ M พิมพ์เล็กตัว A แล้วก็ตัว K นะครับ แล้วท่านจะเจอผม หลังจากเข้าไปในในแอปของ เอ่อ YouTube แล้วนะครับพิมพ์แบบนี้เลยเจอผมแน่นอนครับผมเอาวิดีโอไปฝังไว้ในนั้นเยอะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับผม